สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ หักอกสองแม่นั่งปลื้มใจ งานแต่งลูกทั้งสอง แห่ยินดีลูกชายชุดาภา วิวาลูกสาวผัดไทย จากความเป็นเพื่อนของแม่แม่สู่ความรักรุ่นลูกงดงามงอกเงย โมเมนต์สุดอบอุ่นประทับใจเจ้าบ่าวหล่อและเจ้าสาวสวยทายาทของนักแสดงรุ่นใหญ่ และเพื่อนสนิทนักแสดงที่ผันตัวเป็นผู้กำกับอย่างผัดไทย ดีใจ ดีดีดี และชุดาภาจันทเขต จูงมือเข้าพิธีวิวาห์โดยเผยภาพคู่ หวานวิวาห์สุดชื่นมื่น ขณะที่แม่ๆทั้งสองเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั่งปลื้มใจ งานนี้นกจริยาโพสต์คลิปสุดอบอุ่นดังกล่าว พร้อมข้อความสุดยินดีด้วยว่าจากความเป็นเพื่อนของแม่ๆสู่ความรักของรุ่นลูก งดงามงอกเงย ด้วยความอบอุ่นของครอบครัวพี่ป้าน้าอา ขอให้หลานทั้งสองเป็นครอบครัวที่อบอุ่น สุขใจตลอดไปนะจ๊ะ ลูกชายแม่ชุ ลูกสาวแม่ผัดไทย ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ